หมู่ที่หนึ่ง A H ไฮโดรเจน L I นั่นคือลิเธียม Na นั่นคือโซเดียม K โพแทสเซียม R B รูบิเดียม C S ซีเซียม F R คือฟรานเซียม หมู่ที่สอง B แวเลเดียม Mg นั่นแมกนีเซียม Ca นั่นคือแคลเซียม Sr สตรอนเซียม Ba แบเรียม Ra เรเดียม ไปต่อที่ สาม N B คือโบรอน Al อลูมิเนียม Ga นั้นแกลเลียม I N อินเดียม T แคลเลียม ไปต่อที่ C A ตัวแรก C คาร์บอน S I ซิลิคอน Ge เจอร์เมเนียม S N นั้นทิน ไปต่อเลยนะ Pb เรียกว่าเลด หมู่สี่ห้า N ไนโตรเจน P ฟอสฟอรัส A S อาร์เซนิก S B แอนติบอดีในเกือบสุดท้าย และตัวสุดท้ายใน บีแมกไนเริ่มที่หมู่หก O ออกซิเจน S ซัลเฟอร์ S E นั้นซีลีเนียม Te คือเทลูเรียม P O โพโลเนียม ต่อด้วยหมู่เจ็ด F ฟลูออรีน C L คือคลอรีน B R โบรมีน I ตัวเดียวเรียกไอโอดีน A ที่นั้นเรียกแอสทาทีนและก็สุดท้าย H E นั่นคือฮีเลียมไง N E นั่นก็คือนีออน K R คริปตอน X E ซีนอน และตัวสุดท้าย R N เรดอน จำให้ดีมันมีแปดหมู่ ฟังและดูท่องจำกันไป มันเป็นเรื่องราวของฉันและครูชวนเพื่อนเข้ามาดูด้วยกัน ถ้าเราทำได้แน่นอน